สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับ วันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ AIS นะครับวันนี้มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามให้ผมให้ถึง 2,000 Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเราผ่าน 1,500 Subscribe มาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับผมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนำว่าใช้เป็นซิมสำรองซิม2หรือซิมที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยนะครับผมเอามาสมัครก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งข้อเลยนะครับก็คือใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวเนี่ยมีเงื่อนไขนะครับถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นใส่ให้ครบทุกตัวนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มรหัสเน็ตตัวแรกกันเลยนะครับ สำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับกดดอกจัน550นะครับดอกจัน3351สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้384 KB นะครับใช้งานได้1วันนะครับตัวนี้เนี่ยไม่จำกัดนะครับผมความเร็ว384 KB นะครับผมใช้งานได้1วันนะ โอเคทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ไม่จำกัดความเร็ว384 KB ใช้งานได้1วันนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตตัวที่2นะครับดอกจัน550ดอกจัน3404สี่เหลี่ยมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอยู่ที่4กิกนะครับใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน550ดอกจัน3404สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ4กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่3นะครับ ดอกจัน777นะครับดอกจัน7673สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ10กิกนะครับใช้งานได้7 30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจัน777ดอกจัน7673สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้10กิกใช้งานได้30วันหรือว่า1เดือนเลยนะครับ แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่4แล้วนะครับผมดอกจัน777นะครับดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกใช้งานได้3 7วันนะครับผมขอไปนะ7วันหรือว่า1สัปดาห์เลยนะครับทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจัน777ดอกจัน7704สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ2กิกใช้งานได้7วันหรือว่า1สัปดาห์นะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวสุดท้ายนะครับตัวที่5นะครับดอกจัน777นะครับดอกจัน 22001 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ 25 กิกใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนเลยนะครับ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งดอกจัน 777 ดอกจัน 22001 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ 25 กิกใช้งานได้ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมให้ถึง 2,000 Subscribe ด้วยกันละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่กดติดตามนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมมีประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมด 5 ตัวก็จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเราลงคลิปทุกวันนะครับผม5โมงจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมลง5โมงเย็นเสาร์อาทิตย์ลง5โมงเช้านะครับช่วงนี้ก็ลงทุกวันทุกเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็น5โมงเช้าและ5โมงเย็นฝากติดตามไว้ด้วยกันละกันนะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบคลิปปกติเลยถ้าวันไหนไม่มีก็คือตามเวลาเดิมนะครับก็คือ5โมงเช้า ในเสาร์อาทิตย์แล้วก็5โมงเย็นในจันทร์ถึงศุกร์นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับผม